กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงกับอาจารย์ขวัญค่ะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0856664115 นะคะย้ำอีกครั้งค่ะ 0856664115 นะคะและในช่วงนี้นะคะเราก็จะกลับมาตอบ SMS จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็สามารถพิมพ์ SMS นะคะส่งกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 4806622 นะคะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะระบุเรื่องที่อยากจะทราบเข้ามาด้วยนะคะสำหรับ SMS แรกของวันนี้ค่ะจากคุณโด่งนั่นเองนะคะเกิดวันศุกร์ค่ะปีจอเดือนตุลาคมนะคะพ.ศ. 2501 สอบถามมาว่า ไปสมัครงานไว้อะค่ะจะมีคนแบบเรียกไปทำงานหรือเปล่า ค่ะ
มีคนเรียกไปทำงานหรือเปล่างานที่สมัครไว้คุณโดง
นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย จะมีเกณฑ์ไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอ
ค่ะ
นะบอกได้เลยว่าจะต้องรอไปสักระยะเพราะว่าตรงนี้ จะได้ไหม ถามว่าได้แต่ช้าหน่อยไม่เกิน2 เดือนนี้นะคุณโด่ง
ค่ะ
นะ
คือได้แหละไอ้ได้อะได้แต่ว่าคืออาจจะช้าหน่อยคือจะต้องรอนะคะคุณโด่งแต่ว่ามีแหละนะคะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เหมือนกับการรอคอยแต่ว่าการรอคอยในช่วงนี้อาจารย์กำหนดให้นะไม่อาจจะไม่เกิน2 อาทิตย์หรือว่า2 เดือนนี้นะคุณโด่งอาจจะได้ไปทำงานในที่ที่คุณโด่งตั้งใจหวังไว้
ค่ะ ยังไงก็มีเกณฑ์นะคะคุณโด่งสบายใจได้เลยนะคะ
นะคะ
SMS ต่อมาค่ะอันนี้ไม่ได้ระบุชื่อมานะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมค่ะพ.ศ.
ค่ะ
2520 นะคะแล้วก็บอกวันเกิดของแฟนมาด้วยว่าแฟนเนี่ยเกิดวันอังคารที่ 24 กรกฎาคมนะคะพ.ศ. 2516 ค่ะ สอบถามมาว่าใช่เนื้อคู่กันไหมคะจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
จะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เนื้อคู่กันไหมนะคะ
เอาให้เห็นเป็นภาพแบบชัดเจนเลยนะ
ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะคะตั้งใจฟังเลย
ถ้าสมมุติว่ากำลังเป็นแฟนคบหากันอยู่
ค่ะ
ในช่วงนี้มันเป็นเหมือนลักษณะของมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าการคบหากันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะเอาให้เคลียร์เอาให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นคู่นี้จะต้องเกิดปัญหาเรื่องรักสามเศร้า นะอาจารย์บอกได้เลยนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร
เออ ค่ะ
รีบร้อนว่าในช่วงนี้นะคะ เอาที่ว่าชัดเจนเข้าใจกันไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เพราะแบบว่าอย่าไปมีคู่เพราะความเหงา
ค่ะ
นะเพราะจากตรงนี้ความคิดความขัดแย้งหรือว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นในการที่ว่าคบหากัน
อืม ค่ะ
ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าความคิดของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีงอนกันบ่อยหงุดหงิดกันบ้างนะแต่ถ้าถามเรื่องว่าจะให้ใช้ไพ่ในการพยากรณ์เพื่อแบบว่าจะได้อยู่ด้วยกันไหมโอกาสอยู่ด้วยกันน่ะมันมีแต่
อืมค่ะ อื
อยู่แล้วจะมีความสุขหรือเปล่าก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าพิจารณาคบกันให้นานๆ
ค่ะ อืม
ทำความเข้าใจและยอมรับให้ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณเองมีความสุขแน่นอน
อืม
การเป็นคู่กันเนี่ยในบางครั้งเนี่ยวันนี้เกิดวันนี้เดือนนี้ปีนี้ก็ไม่ได้เป็นคู่กันเสมอไป
ค่ะ อืม
แต่อย่าลืมว่าการเข้าอกเข้าใจการที่แบบว่าให้ความจริงใจต่อกันน่ะ
อืม
มันเป็นส่วนสำคัญมากกว่า
ใช่เนาะใช้ความเข้าใจกันมากๆนะคนเราพอดีแบบว่าอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันมันถึงจะอยู่ด้วยกันรอด
นะคะ ใช่ มันเหมือนกับว่าคุณต้องยอมรับความแบบว่า
ยอมรับความเป็นตัวตนของเขาแหละเนาะต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกัน
ใช่ ตรงนี้มันไม่ดีมันแก้ไม่ได้แล้วแต่ฉันก็ยอมรับได้เพราะฉันรักคนนี้
ค่ะ
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นอะเราต้องยอมรับได้ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมาจะเลิกจะลาคุณก็ต้องย้อนกลับมาคิด
ค่ะ
แล้วตรงอยู่นี้คุณจะสบายใจ
ทำไมวันแรกที่เราเจอกันเรายังบอกว่ารักกันเนอะทำไมพออยู่ด้วยกันต่อไปทำไมเราอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่า ถูกต้องค่ะ
นะคะตรงนี้ก็แบบว่าลองไปคิดดูนะคะ
นะ
SMS ต่อมาค่ะจากคุณสุรีพรนะคะเกิดวันที่6กุมภาพันธ์ค่ะพศ2500วันพุธปีวอกนะคะตี 5สอบถามว่าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไหมคะ
อ่า
โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอันนี้แฟนคลับเลยนะคะอาจารย์ขวัญคุณสุรีพรเนี่ย
ดูซิโชคลาภจากการ เขาบอกคุณสุริพร
ค่ะ
ช่วงนี้ตัวคุณเองอ่ะมีโชคจากเรื่องของการเดินทางนะคะมีโชคจากแดนไกลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าโชคใหญ่ไหม
อืม ค่ะ
ไม่ใหญ่นะ เพราะเขาบอกว่าตัวคุณเองอ่ะมีโชคจากเรื่องของการเดินทางมากกว่าเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่าการเสี่ยงโชคอ่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
นะ การเสี่ยงโชคเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่า เลขหนึ่งเป็นเลขนำโชคให้คุณนะคะ
<laughs> เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลขเก้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยจะไปไหนนึกแบบจะทำอะไรที่แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ในการเสี่ยงเนี่ยก็ควรจะนึกถึงเลขนี้
เดี๋ยวตอนนี้ล่ะคุณสุริพรเตรียมโจทย์แล้วว่าเอ้ยงวดนี้มีเลขหนึ่งเลขเก้าหรือเปล่า
แต่จริงๆตัวคุณเองเนี่ยอาจารย์กล้าพูดได้เลยว่า
อ่า
คุณมีโชคจากทางไกล
ค่ะ
นะอาจจะแบบว่ามีการแบบว่า
จากการเดินทางอะไรอย่างนี้เหรอคะ
จากการเดินทางหรือว่ามีคนออกตั๋วเครื่องบินให้หรือว่ามีคนต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วจะได้ของกำนัน
ค่ะ ค่ะ
ของมีค่าอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะแล้วก็สอบถามมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะบอกว่าเมื่ออายุมากค่ะจะพึ่งพี่น้องได้ไหมคะ
อ่า
อายุเมื่อตอนอายุมากๆค่ะจะพึ่งพี่น้องได้ไหมนะคะ
ดูสิ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อาจารย์จะพูดอยู่คำหนึ่งนะคุณสุริพรถ้าตอนนี้พึ่งได้อนาคตพึ่งได้แน่นอน
ค่ะ
ให้กลับไปคิดเองนะคะเพราะตรงนี้
สมมติว่าถ้าเกิดตอนนี้พึ่งไม่ได้ก็คือต่อไปก็พึ่ง
ก็อย่าไปหวัง
ก็อย่าไปหวังเลยดีกว่า
ถูกต้องเพราะตัวของพี่น้องเองนะคะในช่วงนี้ถ้าตัวเขาเองอ่ะมีปัญหาเรื่องการพูดการจาหรือว่าการแบบว่าเอาคนนี้ไปพูดอะไรมันเหมือนกับว่าการจะมีปัญหากับเรื่องคำพูดอยู่นะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าถามคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ก็บอกแบบชัดเจนตรงนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เนาะ
ว่าถ้าวันนี้พึ่งพากันอยู่
นะ พึ่งได้
พึ่งได้
อ่ะ
วันหน้าก็พึ่งได้
พึ่งได้แต่ถ้าเกิดวันนี้พึ่งไม่ได้วันหน้าก็พึ่งไม่ได้
นะ พึ่งไม่ได้ชัดเจนค่ะ
อ่ะ นะคะ SMS ต่อมาค่ะจากคุณยุ้ยนะคะเกิดวันศุกร์ที่7ธันวาคมค่ะพศ 2527 เวลาตี 4นะคะ สอบถามว่าหนูจะมีโชคได้เงินหมื่นเงินแสนไหมคะ
อ๋อหนูจะมีโชคได้เงินหมื่นเงินแสนไหมคะ
ค่ะ เงินหมื่นเงินแสนนะคะ
จริงๆเนาะคุณยุ้ยนี่นะเอาไปสักล้านหนึ่งเหอะ ในช่วงนี้นะการตกปากรับคำหรือคำพูดของคนจะทำให้คุณยุ้ยเกิดการหงุดหงิดแปลว่าถ้าคุณยุ้ยถามมาแบบนี้เนี่ยอาจารย์เชื่ออยู่อย่างว่าจะต้องมีคนพูดหรือว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ให้คุณยุ้ยเนี่ย
ค่ะ
มีความหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนนี้นะคะแต่ว่าตรงส่วนนี้นะคุณยุ้ย
อ่า
อาจจะได้แต่ไม่เต็มที่เพราะตัวคุณยุ้ยเองนะคะอาจารย์ไม่ทราบว่าคุณยุ้ยทำงานอะไรแต่สิ่งหนึ่งอาจารย์เชื่อว่าคุณยุ้ยเป็นคนที่แบบว่า
ค่ะ อืม
มีฉลาดมีปัญญาเพราะว่าเขาบอกว่า
อ๋อ
บางสิ่งบางอย่างที่คุณยุ้ยทำเนี่ยคือการหาหรือว่าการใช้ ปัญญาด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ คือว่าเวลาเหมือนจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถทำด้วยแบบว่าสติปัญญาของตัวเองแหละ
ใช
คือเงินก็จะมาจากสติปัญญาของตัวเอง
่ ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะถ้าใจร้อนในช่วงนี้หรือว่าไปทะเลาะกับใครซะก่อนเนี่ยคุณยุ้ยอาจจะมีเกณฑ์การที่แบบว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะเงินจะหลุดมือไปได้นะคะคำว่าเงินหมื่นเงินแสน
อืม ค่ะ แล้วเรื่องความรักล่ะคะ เรื่องความรักนี่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวไหมคะ
เรื่องความรักมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวไหม
ค่ะ อืม ค่ะ มีไหมคะ ตอนนี้สงสัยคงกำลังแบบว่าเคลือบแคลงอยู่ว่ามีมือที่สามหรือเปล่า
อ่าจัดไปเลย3คนค่ะ คุณยุ้ย
<laughs> มีใช่ไหมคะ
มีเพียงแต่ว่าคือตัวคุณเองอ่ะไม่ต้องไปเครียดหรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเกินไปนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณยุ้ยมีคนที่คบหาอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าตัว มันเหมือนกับว่าจะมีเกณฑ์
อืม
มือที่สามเข้ามาพัวพันจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปคิดมากนะ
ใช่
ตั้งอยู่ในศีล
คือเหมือนบางทีถ้าเราไม่คิดมันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้เนอะเราแบบว่ามองผ่านๆไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ตรงนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ไม่ อ๋อเกิดขึ้นแล้วด้วย
ว่ามันมีเกณฑ์ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้แล้วจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตไหม
อืม ค่ะ
คือถ้าเราไม่สนใจก็จบแต่ถ้าเราสนใจอ่ะมันก็จะมีเกณฑ์การที่เหมือนว่าเข้าไปมีส่วนร่วมพัวพันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่มันก็เหมือนแบบว่าดวงเราจะเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันอยู่ที่ตัวคุณค่ะคุณยุ้ย
อ๋อ ค่ะ
นะ
ก็คือว่าเราก็ไม่ต้องสนใจดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับ SMS ต่อมาค่ะ จากคุณทวัฒน์นะคะ เกิดวันที่ 26 สิงหาคมค่ะ พศ 2499 นะคะ เกิดวันเสาร์ปีวอกค่ะ สอบถามมาในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภค่ะ
อ่า การเงินเอาการเงินก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้
การเงินในช่วงนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างที่แบบว่าเงินเข้ามาปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นะคุณธวัฒน์
อ๋อพอ เงินเข้ามาก็จ่ายออก เงินเข้ามาก็จ่ายออก
ใช่ ตอนนี้ก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ
ค่ะ
กังวลและกำลังรอเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
มีการอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่า คือมันเหมือนกับมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่แต่ตัวคุณเองยังหมุนไม่ทัน
อ่า ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งการเงินก็ตามถ้าเกิดว่าคำว่าหมุนไม่ทันเนี่ยอีกเกณฑ์หนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับว่าในลักษณะที่เหมือนกับว่าจะมีความอึดอัดใจในเรื่องของการเงินแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีความอึดอัดใจอย่างแน่นอนแหละและในเรื่องของโชคลาภล่ะคะ
นะคะ ในเรื่องของโชคลาภเดี๋ยวอาจารย์จับให้ใบหนึ่ง
ค่ะ โชคลาภเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้
เขาบอกการเสี่ยงโชค นะแต่ไพ่ใบนี้ดูเหมือนไม่ค่อยสนับสนุนรัฐบาลเท่าไหร่ นะเพราะมันเป็นไพ่ของราหูก็หมายถึงการใต้ดินหรือว่าการทำอะไรที่แบบว่าผิดกฎหมายนะการแบบนี้สีเทาๆ
<laughs> อ๋อ แบบว่าสีเทาๆล่ะ อ่า
นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของคุณธวัฒน์เอง
ค่ะ อ่า
นะคะมีมาก็จ่ายออกไป
อ๋อมีมาก็จ่ายไปนะคะช่วงนี้
นะคะ เดี๋ยวคุณธวัฒน์เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
อ่า เกิดวันที่ 26 สิงหาคมค่ะพศ 2499
ตัวเลขก็ยังบวกกันได้ราหูนะ
อ๋อคือในวันเกิดแหละ
ใช่เขาบอกว่าตัวคุณเองอ่ะในช่วง3เดือนนี้นะอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครเสนอหรือว่าชวนไปทำคุณลองทำดูแล้วคุณจะมีรายได้เพิ่มนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะอีกสักหนึ่ง SMS นะคะจากคุณวนิดาค่ะเกิดวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคมนะคะพศ 2528 ค่ะสอบถามมาในเรื่องของการเงินค่ะตอนนี้การเงินติดขัดมากเลยควรแก้ไขบูชาอะไรดีคะจะหมดหนี้เมื่อไหร่ ค่ะ
จากตรงนี้นะตัวคุณเองนะคะอาจารย์อยากให้คุณสวดคาถาชินบัญชรนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือตั้งแต่3จบ5จบ9จบ7จบอะไรก็ว่ากันไปแล้วในช่วงนี้นะอาจารย์แนะนำให้แบบว่า
อ่า ค่ะ
ตัวคุณเองอ่ะไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนหรอกตั้งสติสวดมนต์ที่บ้านนะคะ
อ่า ค่ะ
อาจจะแบบว่าพ่อไม่งั้นนะคุณยังมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินอยู่
อืม
นะคะ
ค่ะ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า ทำบุญก่อนไม่ใช่ว่าบูชาก่อน1การสวดมนต์นะ
ค่ะ สวดมนต์ก่อนล่ะอ่า
สวดมนต์ก่อนแล้วการสวดเนี่ยแนะนำนะตัวคุณเองต้องสวดอย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่สวดมนต์แล้วเนี่ยคือคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าในบางครั้งเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พอปัญหานี้แก้ไม่จบเนี่ย
ค่ะ
มันปัญหาใหม่มันมาอีกแล้วมันก็เลยเหมือนกับการทับถมของปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์จะทำให้คุณนะมีสติหรือว่ามีสมาธิมากขึ้นแล้วคุณจะหาทางออกได้นะคะแล้วกับการบูชาเนี่ยก็บูชาพระพิฆเนศไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเอามาบูชาแล้วเนี่ยตัวคุณเองก็ให้ปฏิบัติตัวเหมือนดังเช่นเทพที่คุณบูชาด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า ยังไงคุณวนิดาก็ลองทำตามที่อาจารย์ขวัญแนะนำดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจค่ะอยากจะดูดวงกับอาจารย์ขวัญนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0856664115 นะคะย้ำอีกครั้งค่ะ 0856664115 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ขวัญมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการค่ะจากฮาศาสตร์ชูกาเฟ่ครูซินและซาโกโน่นะคะพบกันใหม่นะคะในวันอังคารค่ะเวลาเดิม 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ